และนี่ก็เป็นสูตรน้ำสมุนไพรที่ช่วยบำรุงสายตารักษาอาการต้อ ตาเจ็บ ตาแดง ตาแห้ง ลองทำดูค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรน้ำสมุนไพรที่ช่วยบำรุงสายตา ใครที่มีอาการตามัว ตาพร่า ตาเป็นต้อ ลองดื่มน้ำสมุนไพรสูตรนี้นะคะ ซึ่งหาได้ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่เรามีผักบุ้งแดงหรือว่าผักบุ้งนาแบบนี้นะคะ โดยผักบุ้งแดงหรือผักบุ้งนาเนี่ยก็จะหาง่ายนะคะ ขึ้นง่ายมาก หรือว่าถ้าใครที่ไม่มีตามบ้านไปซื้อที่ตลาดก็ถูกมากนะคะกำหนึ่งประมาณนี้5 บาท 10 บาทเท่านั้นนะคะ เวลาที่เราดูต้องเลือกให้ดี เพราะว่าผักบุ้งแดงกับผักบุ้งไทยจะต่างกันนะคะ อันนี้ต้นของเขาเนี่ยจะเป็นสีออกแดงๆแบบนี้นะคะ ใบก็จะเป็นเหมือนอมม่วงๆนิดนึงค่ะ อันนี้เนี่ยคือราคาถูกแล้วก็สรรพคุณเยอะมากๆนะคะ มีติดบ้านติดตู้เย็นไว้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันค่ะสำหรับน้ำสมุนไพรสูตรนี้นะคะ เราจะใช้เพียงแค่2อย่าง นั่นก็คือมะกรูดแล้วก็ผักบุ้งแดงค่ะ ซึ่งทั้ง2อย่างนี้เนี่ยหาง่ายมากๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วตามบ้านก็จะมีปลูกติดไว้ค่ะ ถ้าหากว่าใครต้องซื้อนะ ราคาก็จะถูกไม่แพงค่ะ ให้เรานำมาล้างทำความสะอาดนะคะ แช่เขาด้วยเบกกิ้งโซดาสักหน่อยค่ะ หรือว่าใครที่ไม่มีเบกกิ้งโซดานะ จะแช่เป็นเกลือก็ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะนำไปต้มนะคะ จะได้มั่นใจในความสะอาดค่ะ เราก็จะแช่ไว้แบบนี้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ครบเวลานะคะ เราก็มาล้างทำความสะอาดเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ผักบุ้งแดงที่สะอาดเอี่ยมเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผักบุ้งแดงนะ ต้นมันอาจจะยาวนิดนึงนะคะ ก็ให้เราตัดครึ่งก็ได้ค่ะ เพื่อที่เวลาเรานำไปต้มเนี่ยก็จะได้นำลงหม้อได้ง่ายๆนั่นเองนะคะ ก็ตัดครึ่งแบบนี้เลย ส่วนมะกรูดค่ะ มะกรูดนะ ตรงนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานำมาผ่าครึ่งลูกแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็นำไปต้มได้เลยค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะใช้อัตราส่วนของวันนี้นะคะ ก็คือผักบุ้งแดงกะว่าประมาณ 1 กำมือนะคะ แล้วก็มะกรูด 2 ลูกค่ะ แล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป 1 ลิตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้มเปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะต้มเขาจนเดือดเลยนะ จับเวลาไว้เลยค่ะ 15 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มผ่านมา 10 นาทีแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าน้ำก็จะเปลี่ยนออกมาเป็นสีออกลักษณะเหลืองๆแบบนี้นะคะ กลิ่นตอนนี้ก็จะหอมมากๆเลย เพราะว่าจะได้กลิ่นของมะกรูดด้วยค่ะ สำหรับสรรพคุณของผักบุ้งแดงนะคะ ตรงนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยบำรุงสายตาแล้วนะ ก็ยังจะช่วยชะลอวัยด้วย เพราะว่าเขามีสารที่จะต้านอนุมูลอิสระนะคะ สามารถช่วยชะลอความแก่ชราได้ ลดการเกิดริ้วรอยได้ ช่วยลดอัตราการเกิดของโรคมะเร็งได้ด้วย เพราะว่ามีสารอนุมูลอิสระจำนวนมากนะคะ แล้วที่สำคัญยังช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะสำหรับน้ำสมุนไพรสูตรนี้เนี่ยใครที่มีอาการตาต้อ ตาฝ้าฟาง ตาแดง แม้กระทั่งสายตาสั้นหรือว่าคันตาบ่อยๆ ก็สามารถดื่มน้ำสมุนไพรสูตรนี้ได้ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้มผ่านมาแล้ว 15 นาทีก็ครบเวลาแล้วค่ะ ก็ให้เราเตรียมปิดไฟได้เลย แล้วเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำเขาเท่านั้นนะคะ ตัวของผักบุ้งเนี่ยเราสามารถนำไปทานต้มจิ้มน้ำพริกได้ด้วยเลยนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็กรองไว้แล้วก็เก็บไว้ดื่มได้ค่ะ ตรงนี้ถ้าหากว่าเราดื่มไม่หมดในวันนะคะ เราก็สามารถเก็บไว้ดื่มวันพรุ่งนี้ได้แช่ตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะ สำหรับวิธีการดื่มนะคะ เราจะดื่มเช้า 1 แก้ว เย็น 1 แก้วแบบนี้นะคะ ใครจะดื่มอุ่นๆก็ได้ หรือว่าใครจะดื่มแบบเย็นๆก็ได้นะคะ ส่วนน้ำที่เหลือตัวนี้นะคะ เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ดื่มได้ไม่เกิน 2 วันนะคะ ถ้าหากว่าเกิน 2 วันต้องต้มใหม่ค่ะ และนี่ก็เป็นสูตรน้ำสมุนไพรที่ช่วยบำรุงสายตารักษาอาการต้อ ตาเจ็บ ตาแดง ตาแห้ง ลองทำดูค่ะ